สวัสดีครับ วันนี้โอกาสงามยามดี ผมจะมาขอเสนอก๋านทำยำผักเหียด เมนูบ้านๆ กิ๋นง่ายๆ อยู่แบบสไตล์คนเมืองนอก สิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจ๋ แต่ยังไงก็ต้องสู้ ดูครับ เมนูยำผักเหียดเป๋นอย่างใด นี่ครับ จากนั้นเฮาก็เอาผักเหียดมานึ่งนะครับเนาะ นึ่งหื้อมันเป๋นสีแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าใผบ่ชอบเปรี้ยว ก็เอาเกล็ดแบบนี้มันออกเด้อ เดี๋ยวนี้มันจะทำหื้อเปรี้ยวนะครับ ผักเหียด แต่ผมก็บ่ฮู้ว่าภาษากลางนี่เขาฮ้องอะหยังนะ ลืม ต๋อนตี้ว่าเด็ดมาใหม่ๆ ลืมเอาหื้อดูครับว่ามันเป๋นผักตรงไหน มันจะออกรสชาติ มันจะออกส้มฝาดนะครับเนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีก๋านทำและมาดูวิธีก๋านยำกั๋นครับ นี่ครับ เครื่องปรุงก็มีพริกคั่วนะครับเนาะ คั่วพริก
หัวหน้าคนคั่วว่ะครับ
แล้วก็หอมแดงนะครับ แล้วก็จิ๊นหมู เดี๋ยวเครื่องปรุงอย่างอื่นก็มีเพิ่มเติมอีกนะครับเนาะ นี่ครับ ส่วนเครื่องปรุงก็มีพริกแห้งคั่วเนาะ รากกระเทียม เอ้ย รากผักชี แล้วก็กระเทียม แล้วก็ข่าครับ ข่านี่ใส่นักหน่อยเด้อ นี่ครับ เครื่องปรุงมันก็มีประมาณนี้ แล้วก็มีอีกหนึ่ง ป๋าร้านะครับ อย่าลืมป๋าร้า นี่ครับ ป๋าร้านี่เฮาเอาไปหมกไฟก็ได้ หรือว่าเอามานึ่งก็ได้ครับเนาะ แต่อยู่นี่มันดังไฟบ่ได้ก็เอามานึ่งเอา นี่ครับ ผักเหียดตี้เฮานึ่งสุกแล้ว เฮาก็เอามาซอยแบบนี้เด้อ ซอยหื้อมันย่อย ก่อนซอยก็บีบน้ำออกก่อนนะครับเด้อ บีบน้ำหื้อมัน เพื่อต้องก๋านหื้อมันเป๋นแบบเป๋นผง ส่วนเครื่องปรุงก็ข่า รากผักชี กระเทียม เฮาก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็เฮาตำหื้อแหลกแล้วเฮาก็ใส่พริกแห้งนะครับเนาะ พริกแห้งลงไป เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเฮาก็มาดูกั๋นว่าสีสันและหน้าต๋ามันจะน่ากิ๋นเหมือนคนตี้ไว้เยียะก่อครับ นี่ครับ จากตี้เฮาคลุกเสร็จแล้วเนาะ แต่เฮายังบ่ได้ไปคั่วน้ำมันเตื้อ มันก็จะออกมาเป๋นหน้าต๋าแบบนี้ครับ เดี๋ยวเฮาต้องเอาไปคั่วน้ำมัน คั่วน้ำมันเสร็จ ไปคั่วน้ำมันเสร็จก็มาดูกั๋นว่ามันจะน่ากิ๋นเหมือนคนทำหรือเปล่า
ไม่ใช่คนที่เจ้าชู้
เจ้าชู้
ไม่ใช่คนที่ใจร้าย
ใจร้าย
ไม่ใช่คนที่หลายใจ
หลายใจ
แต่พอเจอเธอก็ดันใส่
ใจ
นี่ครับ จากตี้ว่าเฮาอันนี้เสร็จแล้ว เฮาก็เอามาผัดกับน้ำมันแบบนี้เลยนะครับเนาะ หมูเฮากรอบแล้ว เฮาก็เอามาผัดแบบนี้เลยครับ นี่ครับผม ผัดไปเรื่อย ผัดไปเรื่อยๆ จ๋นมันนี่นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เสียง เพราะว่าต่างคนก็ทำกับข้าวกั๋นเนาะ เฮาผัดไปจ๋นมันจะเข้ากั๋นนะครับ ผัดจ๋นเข้ากั๋นแล้วเฮาก็เอาต้นหอมผักชีตี้เฮาเตรียมไว้ก็มาลงนะครับ เดี๋ยว จากตี้ว่าเฮาผัดเสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็โรยหอมแดงลงไปนะครับเนาะ โรยหอมแดง โรยหอมแดงลงไป ก็ต้องปิดไฟก่อนนะครับ เพราะนี่ว่าจะโรยหอมแดงแล้วต้องปิดไฟก่อน พอเฮาโรยหอมแดงแล้วเฮาก็คลุกเลยครับ เฮาคลุกเลยเนี่ย ไม่เอาว่า แต่เฮาปิดไฟแล้วนะ เฮาคลุกเพื่อให้หอมแดงมันจะไปทั่วกั๋น ให้หอมแดงมันจะทั่วถึงกั๋นนะครับ นี่ครับผม หอมแดงมันทั่วถึงกั๋น นี่ครับผม พอมันคั่วถึงกั๋นหมดเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ขั้นตอนสุดท้าย จัดไปเต็มคาราเบลเลยครับ นี่ครับ ต้นหอมผักชีครับ โรยเข้าไปเลยครับ ขออนุญาตเด้อ ใจ๊มือนะครับเนาะ บ่ต้องไปดราม่ากั๋นเด้อ นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ ต้นหอมผักชี หมดเลย นี่ ใส่เข้าไปเลยครับ มันก็จะออกมาหน้าต๋าแบบนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลก์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ